วันนี้พี่เต่าชวนมาทานที่นี่ บ้านสวนหนองแคยินดีต้อนรับ นี่ค่ะคนชวน
อืม
อันนั้นคนผสมโรงอันนั้นอะ <laughs> ประมาณ
เดินเข้าไปเลยเป็นเป็นสวน
คนนี้คนชวนคนนั้นคนผสมโรง <laughs> บ้านสวนเล็กๆ เออนี่ ดูดีเชียว มากันค่ะ เริ่มต้นออเดิร์ฟด้วยแหนมเนือง นี่คุณผ่องใสจัดละ เริ่มจัดละ กินผักผักมาละ เรามั่งดีกว่า เราไม่รีรอ ห่อแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ได้เวลาชิม อือหือ อือหือ อืม ได้ได้เนาะ
ใช่ใช่ได้ ขนมเบื้องมาแล้ว <laughs> ปลาร้ามาแล้ว
มาแล้วนี่ขนมเบื้อง ขอดูหน่อย
หนูจ๋าขอผักอีกได้ไหม
นี่ขนมเบื้อง
ชุดหนึ่ง
เอานี้ออกไหมคะ
อืม อือหือ
มันต้องกินกับน้ำจิ้มอ่ะ
ตามด้วยปูปลาร้าขาดไม่ได้ เป็นไงคะพี่ต่อ เป็นไง โอเลยนะ
ธรรมดาถ้าเราจะใส่น้ำแหนมเนืองได้อย่างเงี้ย
อืม อันนี้น้ำจิ้ม
กินแบบเนี้ย
อันนี้ปอเปี๊ยะสด
คือแหนมเนืองห่อให้เสร็จ
เอาอันนี้ใส่ก็เป็น แหนมเนืองแล้ว
ใช่
แหนมเนืองห่อเสร็จ
อืม
ใช่ เริ่มบรรเทาเบาบางแล้ว <laughs> ผ่านไป ไม่นาน เริ่มบรรเทาเบาบาง
ที่จะเอาอันนี้ใส่
เมื่อกี้ชิมขนมเบื้องไปแล้ว อืมโอเคอ่ะ มันไม่หวาน อืม อืมมันใช่เลยอ่ะเดี๋ยวแง้มๆดูให้ดูนะว่าเขาไส้อะไร นี่เป็น
รูปแบบ
ถั่วเขียว
เพื่อโยกะ
<laughs> ถั่วเขียวมาโรยๆอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ อืม นั่นคือน้ำจิ้ม อุ๊ย นี่น้ำจิ้ม ปกติเราจะเห็นน้ำจิ้มแต่ ที่หัวไชเท้าแบบ หั่นฝอยๆเนาะ นี่เขา
ปั่น ไม่เชิญ
มั้ง อืม
ปั่นเลย
ไม่
อันนี้ปอเปี๊ยะสด พี่เต่ากำลัง จะลอง
น้ำจิ้มมันนี้ก็โอเค มากับแฟนไม่ได้นะเนี่ย มากับแฟนไม่ได้นะคะ
เนาะ
เพราะว่าปากกว้าง
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีแฟน
อืม
<laughs> กินอะไรก็ไม่ได้
เรื่อง
<laughs> เนี่ยคนนี้ไม่ต้องมีนะ คนที่มาจีบจีบอยู่ไม่มี
เดี๋ยวมันจะกินอะไรนี่ไม่ได้
<laughs> ใช่กินปอเปี๊ยะไม่ได้
เราต้องทำปากกว้าง
เราชิมบ้างที่พี่เต่าบอกว่ามีแฟนทานไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้เพราะปากกว้าง
เพราะว่าปากกว้างเนี่ย <laughs> ดูสิ ว่า เราจะมีได้หรือไม่มี แต่ใครจะมีไปก็มีเถอะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ปอเปี๊ยะสด อือหือ อืม อืม อืม
เออยังกับหนังเกาหลีเลยเนี่ย มันกับซีรีส์เกาหลีอ่ะ
อืม
อืมหืม
อือหือ อืมอร่อยนะ
อร่อย
อย่างที่พี่พี่เต่าบอกว่า ถ้า ปอเปี๊ยะสดนี้ ใส่หมูเข้าไป หมูแหนมเนืองเข้าไปนะคะ
แล้วมันจะเป็นนะแล้วก็น้ำจิ้มแหนงเนืองเอาเอาน้ำจิ้มแหนงเนือง
นี่ค่ะ วิธีใหม่ อืม แล้วก็น้ำจิ้มอุ้ยแล้วน้ำจิ้มแหนมเนือง
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
มันก็คือแหนมเนืองม้วน
นี่หมูค่ะ เสียบเข้าไป มันก็คือแหนมเนืองนี่เอง
ตำก่อน
อืม
โอ้โห
อืม
เนี่ยเขาใส่แบบนี้เลยนะเป็นเม็ด
อืม
เม็ดมะเขือเทศเลยนะ
อืม
มะเขือเทศราชินีเลยนะ
เป็นลูกๆกันไปเลย
เดี๋ยวเอามาทานกับอันนี้เลยค่ะ มะเขือเทศห่อหน่อยอุ้ย
อือหือ
ห่อหน่อยห่อหน่อย
นี่คนนี้ก็จะห่อ
นะ
ห่อด้วยผัก อือหือ
อือหือ
อ่ะคนนี้
อ่ะแล้วไก่แล้วไก่นี่เขาจิ้มกับอะไร
เป็นไง
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
ดู ดูหน้าตา
นี่ต้องกินกับกลาง
ไหน
อืม อร่อยอร่อย
กรอบ
ไก่ทอดเกลือ
นอก นุ่มใน
อืม
อืม
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย
อืม
ไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน ไม่ได้มีหุ้น แต่มันอร่อยจริง
อร่อย
เรามาชิมไก่บ้าง ดูซิเป็นไง โอ้โห นี่ค่ะ ปีกไก่ทอด ทอดเกลือไหม
เกลือ
ปีกไก่ทอดเกลือ หรือว่าเกลือทอดพริกปีกไก่
ปีกไก่ชุบเกลือ นะ
อืม
นะ ไม่เค็ม
มาร้อนๆเลยอ่ะ อือหือ
ต้องกินแบบนี้อร่อย
อืมต้องมือใช่ไหม
ต้องมือ
อืม
ปีกไก่เนี่ยที่แต่บอกว่าต้องกินกับส้มตำ
ใช่
ดูซิ ส้มตำเนี่ยพริกสามเม็ด
แต่เผ็ดมาก
อือหือ อื้อหือ
ไม่ธรรมดานะ
มันใช่
ไม่ใช่เลยนะ
อืม มันใช่เลย อื้อหือ อร่อย
ส้มตำเขาโรยด้วย มะเขือเทศอันนี้เลย
อืม ที่ชอบขนมเบื้องที่นี่นะคะ มันมันไม่เหมือน ในที่เรากินในกรุงเทพอะค่ะ อันนี้เรามากินที่หนองแคเนาะ นี่แหละ ใช่เลย อร่อยมากเลยขนมเบื้องค่ะ
ขนมเบื้องยวนนะครับ ครับผม พี่ต้องค่อยๆทานนะครับตัดทานแบบยังไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้มันแก้วนะครับ
อืม
ถั่วงอก ต้นหอม ผักชี ถั่วทอง เอ่อ แล้วก็มี เห็ดหูหนูผัดกับไก่
อา
นะมันค่อยๆขึ้น ลองทานอย่างนี้ดูก่อนสักคำหนึ่งแล้วลองทานแบบใส่น้ำจิ้มดูคำหนึ่งครับ
ค่ะ ใช่ ๆ เราก็ทำอย่างงี้ แต่เราไม่รู้จักถั่วทอง
ครับผมยินดี
อันนี้มันคือถั่วทองใช่ไหมคะ?
ถั่วทองก็คือถั่วเหลืองซีกอะครับ
อา
ถั่วเหลืองซีกเรียกถั่วทอง
เราเรียกเขาว่าถั่วแปบ <chuckles> ถั่วที่ไปทำถั่วแปบ
อ๋อคล้ายๆอ๋อเอาเรียกไปทำเรียกถั่วแปบแต่ถ้านั้นก็เรียกถั่วทอง
อา ใช่ไหมคะแล้วร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ?
ครับขอบคุณครับ เออเปิดเก้าโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับผม เออหยุดเสาร์ที่สามของเดือนวันเดียวครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้
ครับใครไปผ่านมาเชิญเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไง? อร่อย
อร่อย <coughs> รสชาติทันสมัย คือไม่หวาน
<chuckles> อืม
ไม่เค็ม อันนี้เขาเรียกทันสมัย
ถูก ใช่ไหม
ดีต่อสุขภาพ
อืม ต้องหาโอกาสแวะมาอีก แล้วถ้ามาช่วงบ่ายๆแบบเนี้ย
คนไม่เยอะ
คนไม่เยอะดี ใช่ไหม อร่อยทุกอย่าง คนนั้นผู้ติดตาม ไม่พูดอะไร มาเงียบ
มาแบบปิดปาก
จุกค่ะ อร่อยจุกค่ะ
ๆกิน กินเงียบ
อร่อยจนจุก กินเงียบๆแต่เกลี้ยงนะคะ
ๆ วรรณภาขยับกลับเกลี้ยง <laughs> ไป
แต่เกลี้ยง
เรากลับกันเที่ยวกับ ห้าสิบ อัพอัพ
อย่าลืมนะคะ
วันนี้พามาชิมแล้ว แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
Dun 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 dun. Dun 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 dun.